เพื่อนของฉันส่งของสิ่งนี้มาจากทวีปแอนตาร์กติกา เขาเขียนมาบอกฉันว่ามีทองคำอยู่ข้างในก้อนน้ำแข็งจากแอนตาร์กติกา บอกว่าถ้านำไปถลุงแล้วจะได้ทองคำก้อนใหญ่ เพื่อนของฉันคงจะหนาวจนสมองแข็งไปแล้วที่แอนตาร์กติกาแน่ๆ ทองคำจะออกมาจากก้อนน้ำแข็งได้ยังไงกัน แถมฉันยังต้องจ่ายค่าส่งด่วนเองอีกกว่า1,000 บาทด้วยนะ ดูแค่ตาก็รู้เลยว่านี่มันทลายสีเหลืองชัดๆ แต่ต่อมาเพื่อนของฉันก็ส่งจดหมายมาอีกฉบับ เขาบอกว่าสารสีทองที่อยู่ในก้อนน้ำแข็งพวกนั้นไม่ใช่ทลาย แต่เป็นทลายทองน้ำแข็งที่มีเฉพาะในแอนตาร์กติกาเท่านั้น เขายังบอกอีกว่าเขาค้นพบเหมืองทองคำน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่เท่ากับยอดเขาเอเวอเรสต์เลยทีเดียว เขาขอให้ฉันช่วยถลุงก้อนน้ำแข็งทองคำเหล่านี้ที่เขาส่งมา เพื่อที่เขาจะได้นำไปแลกเป็นเสื้อขนเป็ดหนาๆสัก 2-3 ตัว และเมื่อเขาทำสำเร็จเขาสัญญาว่าจะมอบทองคำ 10,000 ออนซ์ให้ฉันอย่างแน่นอน ฉันยอมเลยถือว่าเขาเป็นเพื่อนแท้จริงๆ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเขากำลังล้อฉันเล่นอยู่หรือเปล่า ทองคำที่ส่องประกายอยู่นี้ฉันมั่นใจมาก มันคือทองคำแท้แน่นอน และดูเหมือนว่าความบริสุทธิ์ก็ไม่ธรรมดาด้วยสิ ฉันต้องรีบไปเอาสิ่งที่โยนทิ้งลงถังขยะกลับมาโดยด่วน แล้วค่อยบอกให้เพื่อนส่งมาให้อีกสักหลายร้อยล้านในครั้งหน้า